โอ้ยอีตุนเอ้ยมันอยู่แต่ สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือทีมงานตลกครับพี่น้องแฟนในการนำโดยกำนันแพรไฟทองยองใหญ่เจ๊ตุ่นเขียงหมูครับ เกที่ทับทิมกรอบจงอาทางซอดแจ้งกับพี่น้องครับยะสามเมืองอุดรหากวาจาใดหรือกิริยาท่าทางใดที่ไม่สุภาพถือเป็นสิ่งการแสดงครับเพียงอยากเห็นพี่น้องแฟนๆได้มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในคืนนี้ครับพี่น้องแฟนครับและช่วงเวลาต่อจากนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอนำพาพี่น้องแฟนทุกท่านมาพบและสัมผัสกับศิลปินนางเอกสาวน้อยมหัศจรรย์อายุ 15 ปีในนามของศิลปินนางเอกสาวจากแดนกิมจินี่คือน้องยูกิเพ็ญผกาครับ
เสียงเขา ได้ฟัง วังเวง สิ้นหวังแล้วรักเรา จึงเศร้ามอง เห็น ขันหมากเขาแห่มา น้ำตานอง ชะเง้อ มองอ้ออนา แทบขาด ใจ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ๆแดนเซอร์ทุกคนนะคะ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจค่ะ พี่น้องผ่านไปกับงานโชว์หม้ายขันหมากค่ะ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีนะคะ พี่น้องชาวบ้านไผ่พี่น้องขอนแก่นแล้วก็พี่น้องที่มาให้กำลังใจแต่ไกลแต่ไกลพร้อมเด้อนะคะนางเอกสาวจากแดนกิมจิน้องยูกิเพ็ญผกาค่ะมื้อนี้ดีใจหลายๆได้มาพ้อพี่น้องนะคะ ขอบพระคุณทุกความฮักความแพงจากพี่น้อง ขอบพระคุณที่พี่น้องมาให้กำลังใจหน้าเวทีด้วยค่ะ ขอเสียงหน้าเวทีดังๆนะจ้า กำลังใจล้นหลามอีหลีนะคะ มื้อนี้ขอบพระคุณหลายๆ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจหน้าเวทีนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกกำลังเชียร์แรงใจจากพี่น้องเด้อนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณกำลังใจจากทางไลฟ์สดพร้อมนะคะ มื้อนี้เป็นไลฟ์วันสุดท้ายสำหรับไลฟ์ติดตามหมอลำเสียงวิหค EP ที่ 3 นะคะ พี่น้องขอบพระคุณบัตรทุกใบ หัวใจทุกดวงกันแล้วกันนะคะ บ่เว้าหลาย ใหญ่ห้าง ฝากผลงานเพลงต่อไปเลยกันแล้วกันค่ะ
ส่งความสุขกันต่อครับกับศิลปินเอกสาวจากแดนกิมจิ น้องยูกิเพ็ญผกาครับ ผลงานเพลงจากปลายปากกาของพ่อตุ้มครับ แต่งให้ลูกสาวได้ร้อง จากใจยูกิเพ็ญผกาฝากให้พี่น้องมีความสุขกันทุกๆ ท่านในคืนนี้ครับพี่น้องแฟน
ขอบคุณนะคะ